สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น Random ความรักนะ เขาอยากจะกลับมาไหมนะคะ หรือจะกลับมาหรือเปล่า แล้วแต่ไพ่จะเล่าเรื่องนะคะ เราจะไพ่จะบอก มาดูนะคะสำหรับคนที่ห่างหายกันไปเลิกลากันไป รอคอยการกลับมา เขาจะกลับมาไหม หรือในใจอยากจะกลับหรือเปล่า อยากจะกลับแต่ไม่กลับก็มีนะ โอเค ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ตอนนี้เป็นยังไง King of Wands Ten of Cups ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูมั่นใจดูคลั่งรักนะคะ แต่มันเพิ่งหยุดนิ่งไปได้ไม่นานเอง มีนิ่งมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ สงบนิ่ง เปลี่ยนสถานะเหรอ บางคนก็ดีอยู่กับทางไกลนะคะ เหมือนที่ผ่านมามันก็ บางคนก็เริ่มมาจากการเป็นเพื่อนเกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นก็ดีนะ ถึงจะเป็นทางไกลหรือว่าผ่านอุปสรรคผ่านความอดทนมาก็ตาม มันทำให้ เหมือนว่า เอ้ย จะมั่นใจกับความรักครั้งนี้แต่มันมาเพิ่งสะดุดนะคะ เพิ่งไม่รู้มันสะดุดจากอะไรเนาะ มันมีความนิ่งความอยู่ดีก็แบบ หยุดชะงักขึ้นมา มาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เจ้าสี่ดาบเนี่ย อ่ะ เรื่องของ toxic เรื่องของความลับ ไม่พูดความจริงการโกหกก็ได้นะคะ อย่างปุบปับฉับพลัน เนี่ย ปุบปับฉับพลัน อาจจะเป็นคุณได้ข่าวเขา เขาได้ข่าวคุณแบบที่มันเป็น toxic หรือแบบว่า ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ซึ่งเป็นความลับอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบพังทลายแบบปุบปับฉับพลันเลยก็ได้ คนนี้กับคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยหรือว่าทางไกลนะคะ ชัดเจน มันเป็นสิ่งที่รู้มานะคะ การรู้ข่าวมา หรือการได้ข้อมูลบางอย่างนะคะ ที่ อาจจะบอกไม่หมด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา มันเลยมีประเด็น มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ ปังเปี้ยงขึ้นมา แล้วก็เงียบนิ่งนะ มาดูว่ามีโอกาสไหม ก่อนจะมาดูว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหม เรามาดูว่าเขาคิดยังไง ในใจของเขาตอนนี้เขาคิดยังไงนะ I want to take care of you the way you are always take care of me เขาอยากจะที่จริงในใจของเขา เขาอยากจะดูแลคุณเหมือนที่คุณอยากจะดูแลเขาอะนะคะ Struggle with the เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ในใจของเขาเหมือนเขาอยากจะบอกคุณนะ ไม่ใช่อยากจะบอกมันเป็นความในใจที่เขาพยายามเขาดิ้นรนอยากที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเขาอะ อารมณ์ของเขาให้คุณรับรู้ นะคะ แล้วเขาเนี่ย ก็รักคุณมากกว่าที่คุณคิดนี่คือสิ่งที่มันเป็นแบบออกมาจากไพ่นะ ไม่ได้พูดเองนะคะ อันนี้ไพ่บอกนะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยไม่มั่นใจไม่ใช่อ่ะ ผ่านไปได้เลย ไม่ใช่คลิปคุณ นะคะ ไม่ดราม่ากับ ไพ่นะ แล้วก็ของเขานะคะ I am learning spiritual reason หมายถึง ความรู้สึกนะคะ ระหว่างเขากับคุณตอนนี้มันเหมือนกันที่เขาได้ เหมือนเข้าสู่การเรียนรู้บทเรียนทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่ง เกิดขึ้นเลยทีเดียว ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าความลึกซึ้งมีโอกาสมีแนวโน้มไหมที่จะกลับมา เพราะดูเขาก็รักคุณนะ ดูท่าเหมือนเขาก็รักเราอยู่นะ แล้วเขาจะกลับมาไหม โอ้ทะเลาะกันอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาตอนนี้หรอกคุณ ตอนนี้ยังทะเลาะอยู่นะ ทะเลาะอยู่ ต้องการใครสักคนหนึ่งอยากเอาชนะ มีความโกรธความหึงหวง มีแบบความแค้นเกิดขึ้นอยู่ ก็เลยหันหลังให้กัน แล้วก็บล็อกกันด้วยเนี่ย มันถ้ามาสถานการณ์นี้ไม่ได้คืนดีตอนนี้หรอกค่ะ ขอดูภายใน3เดือนนี้มีโอกาสจะกลับมาไหม หรือพูดคุยหรือคืนดีไหม ภายใน3เดือนนะคะ ไม่ไกล 1เดือนถึง3เดือนนี้ หมอโบว่าถ้าจบก็จบกันได้ด้วยดีนะ move on ได้ด้วยดี อาจจะแอบส่องๆกันอยู่บ้างนะคะ ส่องๆ หรือไม่ก็ move on แล้วเริ่มต้นใหม่ แบบเงียบๆ หรือบางทีอ่ะเรื่องราวนี้ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันจบจริงๆอ่ะ มันจะจบแบบเงียบๆจบได้ด้วยดี จบแบบ เยือกเย็น <laughs> จบแบบเงียบๆแต่แบบมันต่างคนต่างก้าวเดินไปอย่างมีสติอย่างแบบจบได้ด้วยดีอ่ะ แต่มันยังจะเป็นความทรงจำที่คิดถึงอยู่ แล้วก็ยัง โหยหาบางครั้งก็จะส่องหาอยากรู้อยากเห็นนะคะ เกิดขึ้น เหมือนจะไม่ได้กลับนะ ขอการ make sure หน่อยนะว่า กลับหรือไม่กลับ1ใบ yes หรือ no yes ค่ะ มีโอกาสได้กลับสำหรับบางเคสนะ ที่ไม่ได้กลับเพราะว่าบางคนก็ ตองหนึ่งขึ้นมาเลยอะ111เกิดขึ้น111มันเป็น intuition นะคะ คุณก็มีเซนส์สัมผัสรับรู้ได้แล้ว บางกรณี มีการกลับมาค่ะบางกรณีมีการกลับมาถ้าไม่แรงเกินไปมีการกลับมาแต่ถ้าอีกบางเคส คุณรู้อยู่แก่ใจว่ามันยากที่จะเยียวยาแล้วนั่นคือเราจบกันได้ด้วยดีนะไม่ต้องแบบว่าไปโทษอะไรทั้งสิ้นนะคะ สำหรับเคสที่ไม่ได้กลับก็คือมันเหนื่อยมันหนักมันสุดๆแล้วทั้งคู่ อาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีเจ้าของแล้วนะคะหรือ การทุ่มเทเนี้ยมันไม่ได้ความจริงจังมั่นคง ซื่อสัตย์ ก็เลยต้องแบบยอมที่จะเจ็บแล้วก็เดินจากไป นี่คือกรณีที่ไม่กลับ ส่วนกรณีที่กลับก็คือ กรณีที่กลับคือคนที่แบบว่า ยังแคร์กันอยู่ยังมีความมั่นคงให้กันและกันอยู่นะคะมันเป็นบททดสอบที่จะต้องผ่านพ้นหรือเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงหรือเรื่องของอารมณ์นะคะ ถ้ากลับนะคะถ้าเขาเป็นชาวธาตุดินธาตุน้ำมีโอกาสได้กลับ นะคะธาตุดินธาตุน้ำมีโอกาสได้กลับ ธาตุดินธาตุน้ำหรือชาวธนูเนี่ยมีโอกาสได้กลับ เช่นกันเอาละค่ะใช้วิจารณญาณในการรับฟังขอให้โชคดีฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเลิฟๆค่ะ